เอางี้ เราจะเดินกินตลาดบางแสน กุ้งสดมาก ดีมากเลยอ่ะหญิงเขาแกะมาให้อย่างนี้แล้วเห็นปะเอาแกะอย่างนี้ให้แล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บางแสนนะคะ เราจะมาเดินกินข้างหาดบางแสนอีกแล้ว แต่ว่าฝนมันไม่เป็นใจเลยหญิง มันมืดมาก ถ้าฉันลงไปแล้วฝนมันจะตกปะเอางี้ เราจะเดินกินตลาดบางแสน แต่ถ้าเกิดแบบกินได้นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวกลางคืนต่อนะคะ เป็นคลิปแบบงงๆ ปล่อยใจปล่อย feel นะคะอ่าวันนี้เรามากับ
รามาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาคือกางร่มกันหมดแล้วว่าหญิง อ่ะ ไป เราเดินลงไปเลยค่ะ หญิงสรุปก็คือฝนตกนะคะ เราก็เลยตัดสินใจมาตลาดปลาบางแสนนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีโซนในร่มใช่ปะแต่ให้ดูว่าฝนแบบ หนักอะหนักแบบหนัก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 อะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ไปดูว่าเราจะกินอะไรกันบ้างนะจ๊ะไป ร่มอะไม่ได้ช่วยอะไรเลยจ้ะ ให้ดูหัวจ้ะ ร่มมันไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ โซนด้านนอกอะคือไม่รอด แต่โซนด้านในได้อยู่ โอ้ยผม
Come on.
ปูหอยปูปลา เปียกไหม เปียกมาก
เปียกมากมากมาก
เดี๋ยวจะซื้อปลาหมึกย่างก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ขายเป็นตัวด้วยนะคะ ก็คือครึ่งโลไปนะคะ แล้วก็ซื้อครึ่งโล เดี๋ยวพี่หมีเขาบอกว่าพี่หมีเขาอยากจะกินอูนิเมืองไทย ที่มากี่ครั้งก็ต้องกินทุกครั้งนะคะ ก็คือร้านยำนะคะ ก็คือร้านนี้แหละ แต่เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นก่อน นางจะกินปลาหมึกช็อตนะคะไปกินปลาหมึกช็อตไป นางอยากลอง ฉันยังไม่กล้าลอง ส่วนตัวเนี้ยคือไม่กล้าลองหมึก ช็อต
But I will see it first, so I have to go so.
แต่ นางกล้า อะไรของมันวะ บอกอยากลองแต่ว่าแต่ว่าไม่กล้า
Have eyes. Have eyes and it's so big.
บอกว่ามันมีตาเลยไม่กล้ากิน
I can't.
จะไปกินกุ้งเผา ไปเลยค่ะ อันนี้โลหนึ่งเหรอคะทำไมมันเยอะจัง ฝนหยุดแล้วจริงๆฉันน่าจะรอในรถประมาณห้านาทีเพราะว่าฝนมันหยุดแล้วเมื่อกี้ฉันก็เดินลงมาแบบเปียก หญิงฉันจะกินแมงกะพรุนหรือฉันจะกินยำแต่ฉันอยากจะกินยำมาก เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อยำวุ้นเส้นดีกว่าเพราะยำวุ้นเส้นที่นี่อร่อยยำวุ้นเส้นที่มาทุกครั้งก็ต้องสั่งก็คือเจ้านี้นะคะ ฉันควรจะกินอะไรอีกบ้าง กินแบบจุบจิบเนาะไม่ต้องกินเยอะเพราะว่ายังอิ่มอยู่เลยค่ะ นางอยากจะกินปูนะคะซึ่งมาซื้อปูแบบแกะแล้วขี้เกียจแกะ ซื้อแบบแกะแล้วนะคะเพราะว่าขี้เกียจแกะ นี่ค่ะซื้อร้านนี้นะคะทะเลจันทร์นะคะซีฟู้ดแบบสดแล้วมานึ่งเลยก็มี แต่ด้วยความที่พี่หมีขี้เกียจแกะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเอายำก่อนนะคะเพราะว่าสั่งยำไว้ยำน่าจะได้แล้วแต่เดี๋ยวก็ต้องซื้อทิชช่งทิชชู่นะเพราะว่ามันร้อนนะคะหลังฝนตกแล้วก็คือไม่มีลมเลยจ้ะ ได้ละค่ะของแท็บมาละค่ะได้กินละค่ะหญิงฉันเจอมันหวานทอดแล้วคือฉันแบบอยากกรี๊ดเพราะมันอร่อยแต่มันอ้วนมากนะเออเอาเมนูประมาณนี้ก่อนนะปูกุ้งปลาหมึกแล้วก็ยำแล้วก็มีอันนี้ของนางอีกหอยเม่นป่ะกินได้เลยค่ะ ไปเลย ของพี่หมีย่างที่หลังเสร็จก่อนวะ นางย่างที่หลังฉันนางเสร็จก่อน ไปค่ะ ของเต็มไม้เต็มมือสุด mini heart สิ โอเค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 ได้ได้ได้ Do you know อย่าล้อเล่นกับระบบ It mean like don't play with the system.
No, I'm not playing with this.
<laughs> ก็คือเต็มมากนะคะ ให้พี่หมีไปซื้อน้ำ แต่ฉันจะเป็นคนแกะ ไปค่ะ มุมจะแปลกๆหน่อยนะคะ เราจะเริ่มกินปลาหมึกก่อน จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ ปลาหมึกถูกมากนะ ร้อยห้าสิบได้เยอะด้วย ได้แบบสองตัวใหญ่ๆอะ สดมาก กุ้งสดมาก แต่ตอนนี้เต็มปากมาก นางให้หัวมา นางรู้ว่าแฮปชอบกินหัวกุ้ง นางก็ชอบ แต่นางชอบให้ โอ้ฟินมาก ยำวุ้นเส้นนะ ทิ้งไว้นานแล้วมันเส้นเริ่มติดแล้ว ต้องเริ่มกิน อร่อยมาก ปลาหมึกคือสดมาก แต่เขาเหมือนย่างแบบแห้งไปนิดนึง ดีมากเลยอ่ะหญิงเขาแกะมาให้อย่างนี้แล้วเห็นปะเขาแกะอย่างนี้ให้แล้ว <laughs> I can make แล้วมาแบบ บอกให้ทำให้ฉันบ้าง มากินกุ้งนะฮะ มันแห้งไปนิดนึงอันนี้ ราคาซีฟู้ดถือว่ากลางๆนะ แต่ว่าปูถูกมาก สองร้อยบาท ปูแกะ แต่ก็คือมันอาจจะเป็นปูที่แบบไม่ได้สดขนาดนั้น แต่นี่ก็ว่าสด นี่กินแล้วก็ว่าสด พี่หมีเขาชอบกินกุ้งมากหญิง ปลาหมึกอ่ะคือเลิศ เลิศมาก เสียดายย่างแบบไม่ฉ่ำ ลองน้ำจิ้มที่ให้มากับ ปูนะฮะ เนื้อก็คือเยอะ แต่มันเป็นไซส์เล็ก ไม่ใช่ไม่สดนะ สด สดเลย ที่แทบชอบมาบางแสนนะคะ เพราะว่ามันใกล้มากใช่ปะขับมากรุงเทพประมาณชั่วโมงนิดๆ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะแบบพวกเอเวอร์นิวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเยอะมาก ที่นี่คือแล้วแต่ร้านเลยนะ บางร้านเขาก็จะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ด บางร้านก็ไม่แถมนะคะ ก็ต้องเลือก นี่นะคะ ก็คือวิธีการกินที่ตลาดปลาบางแสนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เออต้องกินไปเก็บไป แต่โชคดีเรานั่งหลังถังขยะนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็โยนฟู่ไปเลยหลังถังขยะ นี่นะคะ ยังมีกุ้งเหลืออีกนะ ไม่ใช่หมดนะ โลนึงสี่ร้อยกว่าบาท ตัวค่อนข้างใหญ่อะ จริงๆที่นี่ก็จะมีตั้งแต่แบบสามร้อยหกสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย แล้วแต่เลือก ปูนี่ยังอยู่ตรงนี้นะ นางบอกยังไม่กล้ากิน แล้วก็คือทำคลิปเรียล นางกอดกับคุณโอ๊คใช่ปะ เป็นคู่จิ้นไปงั้น งงมาก คนชอบมาก มีแต่คนคอมเมนต์อยากให้เป็นคู่จริง แล้วฉันเป็นมือที่สาม ฉันงงไหม โอเค อะ เดี๋ยวแท็บขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวแท็บจะไปเดินกินขนมอีกนิดนึงนะคะ อิ่มมากหญิง นี่ปูก็คือแบบฉ่ำๆให้ดู ฉ่ำๆให้ดู สุด อืม แกะหัวกุ้งให้ฉันเหรอ
But this one is for me, not for you.
พี่หมี who teach you do this?
Yum.
<laughs> So give me all you can eat ค่ะ You gonna eat all give me ค่ะ <laughs> มองมองมันกุ้ง เออขอบคุณค่ะ
ไม่กล้ากินเอาจริง
Yes, like that ค่ะ โอเค โอเค แผนเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปนั่ง drink ที่ท่าช้างนะคะ ซึ่งเราอิ่มมาก เราไม่สามารถกินขนมได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไป drinking chill ๆ sweet ที่ท่าช้างนะสำหรับตลาดปลานะคะ ใครอยากมาลองมากันได้นะคะ ของกินเยอะมาก เปิดทุกวันมั้งแต่จะขึ้นเวลาเปิดไว้ให้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปท่าช้างจ้ะ อันนี้คือดีมาก คือน้ำแข็งใสญี่ปุ่นอันเนี้ยอร่อยมาก คราวที่แล้วมากินไปแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่หมีเขาก็มาทำงานของเขาไปเนาะ เราก็นั่งไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ไปเที่ยวมานะคะ ร้านวอนอะตรงนี้ นี่กินหมึกช็อต นางจะทำใจกินให้ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ากินไหวไหม เอาจริงๆพี่หมีเป็นคนหวานๆนะคะทุกคน นางจะแบบ one two three eat หน้าเหมือนเด็กมีปัญหา ไปค่ะหญิงชีวิตเราต้องไปต่อนะคะเดี๋ยวเราจะกินอะไรดีหมูปลาร้าหรืออะไร เอาจริงๆบางแสนเป็นเมืองที่แบบน่ารักนะ คือจนแบบอยากจะย้ายมาอยู่นะ เพราะว่าแบบ เออ มันแบบคนก็น่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็มีของขายตลอดเวลาอะไรเงี้ย ที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าถ้าเกิดแบบมาใช้ชีวิตจริงๆแทบว่านะ อันนี้คือตามที่ความคิดเห็นของทุกคนอาจจะต่างกันก็ได้ แต่คิดว่าเป็นเมืองที่แบบ เออ น่ารัก แล้วก็ไปไหนก็ใกล้ รถก็ไม่ติดเนาะ เออ ไปค่ะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่ามันมาก ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ผับส่วนใหญ่ที่บางแสนจะจบประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ก็เลยกินอะไรก่อนว่ากัน ค่ะ อุนี่จ้า ฉันกินตรงนี้จ้า พี่หมีซื้อ นักเก็ต หิวไหม
Mm-hmm.
พี่หมีพูดว่าหิวหรือไม่หิว
Translate.
ซึ่งร้านนี้นะคะ มีมาม่าทุกอย่างในโลก ไม่ทุกอย่างในโลกแต่ก็คือมีเยอะมาก ใครอยากกินมาม่าไหนอ่ะ ก็คือมาสั่งได้เลยค่ะ เมาแต่บอกใครไม่ได้ใช่ปะ Are you drunk but can't say to anyone?
Uh, no, I'm not drunk, you know.
ได้แล้วจ้ะ No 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 it's hot. เอาไปกลับบ้านเนาะ สวัสดีครับทุกคน
อันนี้ครับคุณ
ทางเดินกลับก็คือช่ำวาวอยู่นิดหน่อย หญิงสรุปฉันยังไม่ได้กลับบ้าน ฉันยังกินต่อค่ะ ฉันกินแบบฉ่ำวาวมากเพิ่งรู้ว่าบางแสนแบบคนนั่งแบบข้างทะเลเยอะมาก นั่งแบบนั่งกิน drinking อะไรเงี้ย เพราะว่าผับที่นี่นะคะปิดเที่ยงคืนครึ่ง แต่เอาจริงที่บอกว่าบางแสนเป็นเมืองน่ารักคือทุกคนก็คือนั่ง drinking กันแบบขำๆมาสนุกทุกคนใครมาแบบอยากมา drinking ชิลๆก็คือมาบางแสนเนาะนี่นะคะอยู่ที่อังกาฮาร์เบอร์นะคะท้ายได้กินละค่ะฮอทดอกร้านคนขายแซ่บ ให้ดูฮอทดอกน่ากินมาก
I know.
ขอบคุณค่ะ อ่าโอเค ตื่นแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อคืนก็วายป่วงมากๆนะคะ ปิดคลิปนี้ไปตรงนี้เลยดีกว่านะคะ จะเป็นคลิปต่อไปพากินข้าวร้านอร่อยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย